ครับวันนี้ร้าน พี เอ็น พลาซ่า ของเรามีสินค้าดีๆจะมาเสนออีกแล้วนะครับ เป็นเครื่องหนีบผมคุณภาพสูงนะครับ ในแบรนด์ Ceflar นะครับ กับราคาสุดพิเศษนะครับ เรามาดูกันชัดๆนะครับ มีสองรุ่นให้เลือกนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวขนาด สี่สิบ วัตต์นะครับนะครับ จะเป็นรุ่นน้อง ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวขนาด ห้าสิบ วัตต์นะครับเนี่ยขนาดจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ผิวสัมผัสนะครับ เหมือนเหมือนกันนะครับ เป็นผิวแบบเรียบลื่นนะครับ ไม่ติดเส้นผมเลยนะครับอ่าแล้วก็มาดูนะครับ ตัวนี้ทั้งสองแบบนะครับ มาดูรุ่นน้องก่อนนะครับ ตัว สี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้จะมีตัวปรับอุณหภูมิด้วยนะครับ จะปรับอุณหภูมิได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กให้ดูนะครับอ่าตัวนี้จะมีตัวเลขไฟบอกอุณหภูมินะครับ เลือกปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ องศานะครับเนี่ยเลือกได้สี่อุณหภูมิเลย ใช้เวลาทำความร้อนแบบเร็วมากนะครับ เพียงแค่ ยี่สิบ วินาทีนะครับ ก็ได้ระดับความร้อนที่สูงสุดแล้วนะครับ ยี่สิบ วิเองนะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับ ตัว ห้าสิบ วัตต์ก็เช่นกันนะครับอ่าตัวนี้ก็สามารถปรับอุณหภูมิได้เหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองเสียบปลั๊กให้ดูนี่นะครับเลือกปรับอุณหภูมิได้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ เหมือนกันเลยนะครับทำความร้อนได้สูงสุดนะครับ ภายในเวลาแค่ ยี่สิบ วินาทีนะครับ รูปทรงสวยงามเลยนะครับ ดูหรูหราน่าใช้ คุณภาพก็ระดับมืออาชีพนะครับ แต่ราคาเบาๆมากนะครับ ตัวนี้ทั้งสองรุ่นนะครับ ปลอดภัยได้มาตรฐานมอกแน่นอนนะครับ นี่ดูนะครับ นี่เป็นเครื่องหมายมอกแท้ๆนะครับอ่าตัวกล่องเป็นภาษาไทยหมดนะครับ คู่มือการใช้วิธีใช้งานเป็นภาษาไทยหมดนะครับ ได้มาตรฐานทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ราคาโดยที่ราคาตัวรุ่น สี่สิบ วัตต์ของเรานะครับ รุ่น เอช เอ็น เอส ศูนย์หนึ่ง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  นะครับ ตัวนี้ราคาเพียง สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ส่วนตัวนี้รุ่น ห้าสิบ วัตต์นะครับ ราคาเพียง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นชื่อรุ่น เอช เอ็น เอส ศูนย์สามสาม นะครับ บอดี้ใกล้เคียงกันนะครับ ต่างกันตรงนี้จะมีความเงา มันวาวตรงภายนอกที่สวยกว่านิดหน่อย ขนาดใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ ด้ามจับก็ยาวกว่านิดหน่อยนะครับ คุณภาพใกล้เคียงกันเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะวัตต์สูงกว่า ตัวนี้ สี่สิบ วัตต์ ตัวนี้ ห้าสิบ วัตต์ ร้อนเร็วภายใน ยี่สิบ วินาที ได้มาตรฐานมอกปลอดภัยแน่นอนนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ร้าน พี เอ็น พลาซ่า เลยนะครับ